นำการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ค่ะ คือ ผมว่าถ้าจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับว่าเราอยากจะลงทุนแบบไหน มันมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับคุณอาจจะอยากซื้อมาขายไป ซื้อมาปล่อยเช่าซื้อมาปรับปรุงรีโนเวทหรือคุณอยากจะสร้างเพื่อลงทุน นะอย่างเช่นซื้อที่ดินมาแล้วก็ออกแบบแล้วก็ทำเป็นบ้านโครงการขาย รูปแบบที่มัน ผมคิดว่าอาจจะง่ายที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดก็คือการลงทุนแบบให้เช่า นะคำว่าง่ายนี่ไม่ได้บอกว่าลงทุนอะไรก็ปล่อยเช่าได้นะครับแต่ถามว่า เมื่อเทียบกันอย่างเช่นการซื้อเก็งกำไรเนี่ยอันนี้อาจจะต้องมีความรู้ อาจจะต้องมีสายป่านมีเงินเก็บมีอะไรต่างๆที่พอจะจัดการได้นะครับไม่งั้นก็อาจจะลงทุนยากหน่อยนะครับแล้วก็ต้องดูเป็นด้วย นะฮะแต่ถ้าลงทุนแบบให้เช่าเนี่ยนะครับถ้าเราจับตลาดเป็นถูกไหมเราก็ได้กระแสเงินสดมาเป็น ต่อเนื่องแบบเป็น passive นะครับแล้วก็การจัดการก็ความเสี่ยงต่ำกว่าถ้าเราลงทุนถูกต้อง ถ้าไปใหญ่ขนาดเป็นซื้อที่ทำโครงการโอ้นั้นก็ต้องต้องมีทักษะมีความรู้ความสามารถเพราะว่าคุณจะไม่ใช่แค่เรื่องของการดูที่และคุณก็ต้องออกแบบคุณต้อง control การก่อสร้างซึ่งตรงนั้นต้นทุนมันจะไหลมากเลยคุณต้องทำการตลาดเพื่อให้คนเข้ามาซื้อที่ถูกไหมคุณต้องบริหารเงินสดหรือ cash flow มันก็จะเป็นเรื่องที่มันใหญ่แล้วก็ยากไป แต่ถ้าเราบอกว่าอ่าเป็นซื้อให้เช่าเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยนะครับเอาแค่หลักการง่ายๆก่อนเลย เลือกที่ที่มีความคึกคักของคนอยู่อาศัย นะถ้าไปซื้อแล้วมากฏว่าที่นั้นว่างๆเยอะๆอย่างเงี้ยคุณก็อย่าไปเลือกลงทุน นะสองคือค่าเช่ามันสามารถเอาชนะเงินผ่อนได้แบบประมาณการในหัวด้วยตัวเลขง่ายๆมันใช้หลักการง่ายๆแค่นี้มันก็พอจะ เริ่มต้นฝึกดูฝึกอะไรต่างๆได้นะครับถ้าสนใจเรื่องของการลงทุนให้เช่าก็ เข้าไปใน YouTube นะของ Money Coach แล้วก็พิมพ์คำว่าห้าสิบสองสัปดาห์ห้าสิบสองทรัพย์สินนะครับห้าสิบสองสัปดาห์ห้าสิบสองทรัพย์สินในนั้นก็บอกเล่านะครับเรื่องของการลงทุนแบบในอสังหาริมทรัพย์แบบให้เช่านะครับก็คือกู้มาลงทุนใช้ โอ พี เอ็ม ใช้เงินคนอื่นอันนี้แบบง่ายๆก่อนนะครับศึกษาแล้วก็ลงไปดูสินทรัพย์เยอะๆสัก ยี่สิบถึงสามสิบ แห่งก็จะเริ่มมีความ เชี่ยวชาญมากขึ้นแล้วก็มีความพร้อมในการลงทุนมากขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ต้องบอกนะทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงดังนั้นเราจึงต้องเข้าใจมันเป็นอย่างดีก่อนนะครับเอาระวังที่สุดคือ ซื้ออะไรก็ได้มันไม่ได้นะฮะซื้ออะไรก็ได้เนี่ยไม่โอเคนะก็ระมัดระวังกันให้ดีนะครับ